สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ มีคนแนะนำให้ผมลองวิ่ง Bolt ตอนกลางคืนดูนะครับ อันนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 42 นะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งสัก 2 ชั่วโมงนะครับ จะดูว่าได้สักกี่งานนะครับ เขาว่ากันว่าวิ่งกันตอนกลางคืนเนี่ยรถไม่ติดนะครับ อากาศเย็นสบายดีนะครับ แต่จะลองมาวิ่งดูนะครับ เปิดระบบเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันพร้อมกันเลย กลางคืนนี้ก็วิ่งง่ายนะครับ แล้วก็อากาศเย็นๆ ไม่ร้อนมาก รถไม่ติดด้วยนะครับ มาดูกันเลยว่า เดี๋ยวเปิดให้ดูแบบ real time เลยนะ ว่าจะมีออเดอร์เข้ามาหรือเปล่า ไปวันนี้วันศุกร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปตามพวกแบบสถานบันเทิงนะครับ คนจะไปเที่ยวกัน แล้วก็คนก็จะไปทานข้าวกันวันศุกร์ ที่ 13 ธันวานะครับ อันนี้ปี 2567 นะครับ รอดูสักแป๊บนึงก่อนนะ นี่ จากแถวบ้านเลยนะ หน้าเซเว่นออกมาครับ ดูสัก2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะลองดู ตอนกลางคืนก็อาจจะ ใครที่กลัวผีก็ เรื่องเล่าเยอะแยะเหมือนกันครับ เอาแล้วครับ งานเด้งเข้ามานะครับ สำเพ็ง เดี๋ยวไปลุยงานแรกกันเลยนะครับ 5 นาทีถึงเป้าหมาย เห็นไหมวิ่งตอนกลางคืน รถโล่งๆนะครับ แป๊บเดียว ถ้าเป็นกลางวันนี่ไม่ได้นะ 2 กิโลขนาดนี้นี่ปาไป ครึ่งชั่วโมง 45 นาทีได้นะครับ นี่ครับลูกค้าดูข้างหน้านะครับ เดี๋ยวตอนลูกค้าขึ้นมา จะไม่ถ่ายนะครับ เรียบร้อยครับ ส่งผู้โดยสารเสร็จแล้ว มาสำเพ็งนะครับ200 บาทจบละ แป๊บเดียวเองเดินทาง10 กว่านาทีเอง ชอบมากเลย เดินทางตอนกลางคืนแล้วก็ขับสบายใจมากรถไม่ต้องติดไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรนะครับ เป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับ ใครที่อยากจะขับรถตอนกลางคืนนะครับ แค่ อดนอน แค่นั้นแหละง่วงนอนอาจจะง่วงนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่า แลกกับไม่ต้องเสียเวลานะครับ ไม่ต้องเสียเที่ยวไม่ต้องเสียเวลานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะวนออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอทริปต่อไปเนี่ยผมไปเติมน้ำมันก่อนน้ำมันหมดละ
ก็แกเพิ่งมารับตำแหน่งด้วยแล้วตำแหน่งที่กล้องเสียเนี่ยครับมันเป็นจุดอับ ที่อยู่ในโกดังหมายเลข5เนี่ยแหละ เป็นจุดที่ใช้จัดเก็บชิ้นส่วนที่มีมูลค่าสูงมหาศาล
อันนี้ได้ทริปต่อไปนะครับกำลังไปนะ
แต่ว่าสิ่งที่น่าแปลกก็คือ
นี่ ยามค่ำคืนนะครับ
ไม่ว่ากล้องวงจรปิดหม มันจะเสียหายยังไงเนี่ย
ฟังอันนี้เป็นเพื่อนแก้เหงานะครับในการขับนะครับ
จุดนั้นไม่เคยมีรายงานว่ามีของหายเลยครับ
รถโล่งๆสุดยอดนะครับตอนกลางคืน
หลังจากที่สั่งซื้อแล้วก็ติดกล้องวงจร
เยี่ยมมากเลยนะครับ
กล้อง CCTV ไปใหม่เนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาพักหนึ่งครับ พี่เกียรติก็เลยได้เคยคุยกับผู้จัดการ
ฝากไว้นิดนึงนะครับใครที่วิ่งตอนกลางคืนก็ อยากจะให้ระวังนิดนึงนะครับมิจฉาชีพอะไรมันก็เยอะนิดนึงนะครับอันตรายนิดนึงนะครับถ้า จะวิ่งงานกลางคืนนะครับ แต่ เขาเรียกไปเราก็ต้องไปอะครับเราก็จะไปรู้ได้ไงว่าพวกไหนเป็นพวกมิจฉาชีพแต่ก็ให้ระวังตัวไว้นิดนึงนะครับว่ายามค่ำคืนยามวิกาลแบบนี้นะครับอันตรายเยอะอยู่นะครับสังคมสมัยนี้น่ากลัวนะครับ ตอนนี้ ถึงแล้วนะรอผู้โดยสารไม่เห็นมีใครอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผม ทักหาเขาก่อนนะครับ ถึงแล้วครับ บ้านเลขที่ 110/97 ค่ะ ตรงไหนล่ะ เดี๋ยวผมไปหาผู้โดยสารก่อนนะครับ จบทริปแล้วนะครับตอนนี้เวลา ตีหนึ่งครึ่ง นะครับทริปเมื่อกี้โดนให้มาส่งบางนานะครับ270กว่าบาท โอเคครับวิ่งสบายๆประมาณ15นาทีนะครับก็มาถึงที่นะครับ ตอนนี้ส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมกะจะว่าจะสักเที่ยว2เที่ยวแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันว่ามันจะได้เท่าไหร่วันนี้
ดีขึ้นครับพี่
สวัสดีครับ ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเมื่อคืนนี้ ต่อจากบางนาแล้วผมก็โดนเรียกไปที่ไหนรู้ไหมครับ
ชิจ
ที่ไหน ผมโดนเรียกไป
จอย
ชลบุรีนะครับ ราคาดีทีเดียวนะครับประมาณ500กว่าบาทนะครับเพราะวันแค่ประมาณ40กว่าโลเองนะครับจากบางนานะครับ นั่นแหละหลังจากที่โดนเรียกไปชลบุรีก็ผมก็ไปวิ่งชลบุรีต่ออีกเที่ยวหนึ่ง ใกล้ๆนะครับแล้วผมก็ ตีรถกลับมานะครับ จากชลบุรีมากรุงเทพแล้วผมก็ปักหมุด ให้เป็นทางกลับบ้านนะครับก็ไม่ต้องเสียเที่ยว ก็ได้ผู้โดยสารจาก บางปะกงมาสุวรรณภูมิ320กว่าบาท ถือว่า คุ้มมากเลยในการไปเพราะว่าได้ผู้โดยสารกลับมาด้วยนะครับ บทสรุปเมื่อคืนนี้ผมกลับมาถึงบ้านตอนประมาณตี 4นะครับ สุดยอดเลย ถือว่าโอเคแล้วนะครับในการวิ่งตอนกลางคืนสำหรับผมวันแรก นั่นแหละครับ ผมก็มาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ วิ่งสบายเงินดีนะครับ แล้วก็ รถไม่ติดด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะ ผมจะทำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอย่างอื่นละเดี๋ยวจะไม่ทำเรื่องเกี่ยวกับ Bolt แล้วนะครับ หรือไม่ถ้าใครมี อะไรอยากสอบถามนะครับ พิมพ์เข้ามาในคลิปได้นะครับ เจ็บจังเลยลูกอย่าดึงหู โอเค ใครที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย